ใครที่กำลังมองหากระเป๋าคู่ใจนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ในช่วงเทศกาลนี้เนาะบอกเลยว่ามีหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ผสมผสานความเป็นไทย และความทันสมัยได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ แบรนด์นี้เราเซเลบริตี้ใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ กับแบรนด์นี้เลยฉันค่ะ ว้าว สวยอ่ะ และบอกเลยนะคะว่าเสน่ห์ของแบรนด์ฉันนะคะ นั่นก็คืองานคราฟต์นั่นเองค่ะ ที่เนียบมากๆเลยนะ ทุกคนดูสินี่สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังวูนะคะ woven นะคะ skin แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีสีให้เลือกเยอะเลยนะคะ สีน้ำตาลกำลังมาเทรนด์ปีนี้และปีหน้าของเรา แล้วก็ยังมีกระเป๋านี่คอลเลกชันนี้นะคะ จะเป็น พี ยู นั่นเอง อุ๊ย texture แบบดีมากแน่นจริง แล้วก็มีอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ นอกจากกระเป๋ารุ่นนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีรุ่นอื่นอีกด้วย ถ้าจะเป็น mini hobo ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาใช้ผักตบชวาแล้วก็ใบปอในการทำขึ้นมานะคะ เป็นงานถักผ้ายีนแบบนี้ก็เก๋เหมือนกันนะคะ ใส่ยาวที่สามารถ cross body ได้ก็อย่างนี้เลย เลือกได้ตามใจเลยนะคะ ใครชอบแบบสดใสสดใสก็สีฉูดฉาดก็มี หรือถ้าจะแบบ everyday look แบบง่ายๆเนาะ ก็สีโทนแบบเข้มๆ สีสุภาพแบบนี้ได้เลย งานไหมพรมแบบนี้ก็มีค่ะ สมาชิกวันสยามที่ช็อปร้านฉันครบ สองพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ สามารถแลกรับ e-Starbucks Voucher หนึ่งร้อย บาทฟรีอีกด้วยค่ะ ใครอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นที่ยั่งยืน และพกพาความเป็นไทยไปได้ทุกที่ แวะมาลองสะพายกันได้แล้วที่ฉันสยามเซ็นเตอร์ค่ะ